ค่ะ จะเป็นผู้นำจะมีผู้นำเชียร์นะคะ ก็มา เริ่มเอ่อมานำเชียร์นะคะสำหรับเพลงของคณะวิทยาศาสตร์ของเราค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้นำเชียร์ของคณะวิทยาศาสตร์ของเราด้วยค่ะ
ชิลี ชิลีพร้อม ชิลี ชิลีพร้อม ขออัญเชิญ บทเพลงพระราชนิพนธ์เกษตรศาสตร์ สัญลักษณ์ พร้อม สามสี่
น้องๆ คะขอลุกขึ้นขอเชิญน้องๆทุกท่านแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะลุกขึ้นยืนเพื่อเป็นเกียรติแก่เพลงพระราชนิพนธ์เกษตรศาสตร์ค่ะ
เขียวธงขจี ก็เกิดไมตรีสามัคคีมัน สถานเรียนเกษตรนั้น เราผูกพัน บูชา เขียวนาป่าไพร แผ่นดินถิ่นไทยไพบูลย์หนักหนาร้อนไทยผลิต ทุกแหล่งฟ้า ลา ล้วนมีเพลงนำวิชาสร้างชาติสร้างตนรวมแรงรวมใจ จะจงรัก จอมจักรี อีกแดนแผ่นดินทำกินเก็บผลพระคุณเกษตรล้น รักเปี่ยมท้น ดวงจิต เอ่ย ล้วนมีเพลงนำวิชาสร้างชาติสร้างตนรวมแรงรวมใจ จะจงรัก จอมจักรี อีกแดนแผ่นดินทำกินเก็บผลพระคุณเกษตรล้น รักเปี่ยมท้น ดวงจิต เอ่ย
วิทยาศาสตร์ปณิธาน
วิทยาศาสตร์วิชาสามสี่
เหล่าคณะวิทยาศาสตร์ เก่งฉกาจวิชาเกรียงไกร โดดเด่นนำเทคโนนำชัย เกียรติชาวไทยสากลเทียมทัน น้ำเงินเราจะค้ำชู เคียงคู่เขียวขจีโบกสวรรค์ จิตมีไมตรีพร้อมเพรียงกัน เสกสรรทั่วแคว้นแดนแผ่นดิน จะผลิตนิสิตคุณภาพ อิ่มเอิบอาบแสงธรรมอาทิตย์ เศรษฐกิจพัฒนาโภคิน มันทำกินสังคมยืนยง เหล่าคณะวิทยาศาสตร์ เก่งฉกาจวิชาเกรียงไกร โดดเด่นนำเทคโนนำชัย เกียรติชาวไทยสากลเทียมทัน น้ำเงินเราจะค้ำชู เคียงคู่เขียวขจีโบกสวรรค์ จิตมีไมตรีพร้อมเพรียงกัน เสกสรรทั่วแคว้นแดนแผ่นดิน จะผลิตนิสิตคุณภาพ อิ่มเอิบอาบแสงธรรมอาทิตย์ เศรษฐกิจพัฒนาโภคิน มันทำกินสังคมยืนยง
เก็บมือ
เก็บมือค่ะ
เก็บมือ
เก็บมือค่ะ
เก็บมือนับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ขอบคุณค่ะ
บัดนี้ได้เวลาอันสม